ได้แล้ว ไปแล้ว ถ้าจังหวะเราเอาได้ไหม
บางก่อนแม่บ้านทั้งหลาย บางก่อนเก่า วันอาทิตย์วันเสาร์มื้อเช้า พากันยกเขานี่ก็เล่นหัวโต โตติดต่อพวกเรา
ส่งความครับผม ขอบคุณ 100 บาทด้วยกันแล้วกันจ้า ช่วงนี้แม่ว่า
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ครับ เรียนเชิญท่านนายกนะครับ ทั้ง 6 ตำบลเลยครับ ท่านนายกนะครับ
โอ้ อาจารย์เอ้ย โอ้ แฟนเอ้ย ตั้งแต่ปูแต่ปู เฮานี่อยู่เมืองวัง เป็นดินแดนแขวงคำม่วน ชวนกันอพยพย้าย แต่ทางใต้แม่น้ำโขง เป็นวิมานแห่งนี้ มีวัดป่าพาคีรี เป็นคนดีมีธรรม ให้จื่อจำเด้อคุณเจ้า มาเด้อมายกก้อนอ่อนเจ้า ไหว้หลักเมืองในสัก ปกปักไว้และเจ้า บ่มีเศร้าให้อยู่เย็น กันเด้อ แฟนเอ๋ย ไปมาเห็นเขาวงแล้ว คงติดใจได้เด้อ หลงจากมือ
การจัดงานประเพณีบุญคูณลาน และงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวง ประจำปี 2566 ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2566 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเขาวง เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมกับประชาชน โดยใช้ทรัพยากรและทุนทางวัฒนธรรมที่มีในท้องถิ่น ตลอดจนการต่อยอดพัฒนาและเผยแพร่ข้าวเหนียวเขาวงให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในระดับจังหวัดและระดับประเทศ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายประกอบด้วย การเสวนาแนวทางการพัฒนาข้าวเหนียวเขาวง การจัดซุ้ม เศรษฐกิจพอเพียงระดับตำบล การก่อสร้างปราสาทรวงข้าว กิจกรรมการประกวดแข่งขันของส่วนราชการ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป ของ ได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญคุณลานและงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวง ประจำปี 2566 ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นายอำเภอเขาวง ประธานจัดงาน และ คุณนายท่านนายอำเภอ ท่านปศุสัตว์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านปฏิรูปที่ดิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกภาคส่วน ท่านพงเทพจันนอกท่านนายอำเภอห้วยผึ้ง ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนของ อำเภอเขาวง ท่านผู้บริหารองค์กร อย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงาน ในงานประเพณีบุญคุณลาน และงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวง ประจำปี 2566 ในครั้งนี้นะครับก็ ต้องขอ ชื่นชมพี่น้องชาว ภูไทยนะครับพี่น้อง ที่เป็นนะครับนางรำนะครับ ในวันนี้นะครับก็ได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ เอกลักษณ์นะของ อำเภอเขาวงของเรานะครับซึ่ง ที่ตั้งนะของโครงการ ในพระราชดำรินะของในหลวงรัชกาลที่9นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนนะฮะอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะฮะ โครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะฮะแล้วก็โครงการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝน อันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแดนสามัคคีเนี่ยนะครับก็เป็นที่ โครงการนี้ก็เป็น สิ่งที่มีความสำคัญนะฮะเพราะเป็นโครงการพระราชดำริแล้วก็ พี่น้องชาวอำเภอเขาวง พี่น้องท้องถิ่นท้องที่ของเรานะฮะก็ได้สืบสานได้รักษานะแล้วก็ต่อยอดโครงการของพระองค์ท่านเพราะนั้นนี่ก็ จะเห็นว่าทางหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเนี่ยพอบอกว่าอำเภอเขาวงเนี่ยก็มากันนะครับ นะเกือบทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเลยนะฮะโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรนะครับก็มาให้กำลังใจ นะครับกับพี่น้องชาวอำเภอเขาวงของเรานะครับก็ สุดท้ายนะครับก็คงไม่รบกวนเวลานะครับของการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ ผมเองก็อยากจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทั้งหลายนะอันเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวอำเภอเขาวงของเราเนี่ยนะจงได้โปรดดลบันดาลนะให้การจัดงาน ประเพณีบุญคุณลานและงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวงประจำปี 2566 ในครั้งนี้สำเร็จนะลุล่วงตามเป้าหมายทุกประการนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงานประเพณีบุญคุณลานและงานเทศกาลข้าวเหนียวเขาวงประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนครับ ขอบคุณมากครับ
ในการ ดูครับท่านประธาน เป็นข้าวเหนียวใหม่ ครับปรบมือครับเป็น นะครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยครับเรียนเชิญ